ก็คือในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดการจูนรถในเกม Car X Drift นะครับ คือมีท่านผู้ชมขอผมมาบอกให้ผมเนี่ยสอนอธิบายรายละเอียดการจูนรถหน่อยนะครับ ว่าสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะเริ่มทำการจูนรถเนี่ยยังไม่รู้รายละเอียดการจูนรถนะครับผมก็เลยให้ผมเนี่ยมาอธิบายรายละเอียดการจูนแบบ รายละเอียดแบบลึกๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะทำออกมาได้ดีสักแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์นะครับผมนะเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับกดแชร์ได้ยิ่งดี ผมแชร์ไปที่หน้า Facebook ตัวเองได้ยิ่งดีเลยครับท่านผู้ชมครับคนละ1แชร์คนละ1ไลค์เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมต่อไปเนี่ยเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการจูนรถเลยนะครับคือผมต้องขอบอกท่านผู้ชมเลยนะครับผมว่ารถที่ผมจะมาใช้สอนท่านผู้ชมในการจูนเนี่ยจะเป็นเจ้ารถ Nissan Skyline GT R35 นะครับถามว่าทำไมถึงเลือกคันนี้มาก็เพราะว่ามันเป็นรถที่คนนิยมเล่นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม คือเป็นรถที่แบบคนนิยมเอามา drift เอามาเล่นเอามาลง rank หรือว่าเอามา drift แบบ drift เก็บคะแนนอะไรประมาณนี้ผมเป็นรถที่นิยมผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยจะเอาเจ้ารถคันนี้มาแนะนำไม่ใช่มาแนะนำมาจูนให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับผมมาอธิบายคือก่อนที่ผมจะจูนเนี่ยคือผมยังไม่ได้แบบว่าทำการจูนอะไรเลยนะก่อนที่ผมจะมาอธิบายรายละเอียดผมยังไม่ได้จูนอะไรสักอย่างเลยคือผมแบบเอาเป็นแบบเดิมๆเลยนะครับผมแบบที่แบบตั้งค่าโรงงานมาเลยนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มจากระบบสะเทือนด้านหน้าหรือว่าโช้คหน้ากันเลยครับท่านผู้ชมอันดับแรกเนี่ยเราจะมาเริ่มที่สปริงด้านหน้าเลยนะครับท่านผู้ชมว่าสปริงด้านหน้าเนี่ย มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผมคือสปริงด้านหน้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับถ้า เราปรับต่ำเกินไปนะครับผมมันจะทำให้รถเราเนี่ยมันจะเลี้ยวค่อนข้างจะช้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็เวลาตกหลุมเนี่ยตกหลุมทีคือแบบโอ้โหรถแบบจะคว่ำเอาเนี่ย คือแบบมันไม่ค่อยดีหรอกครับปรับต่ำเนี่ย อีกอย่างคือแบบรถมันจะออกตัวได้ช้าถ้าเราปรับโช้คหน้าไว้ต่ำๆเนี่ยขนาดสปริงเนี่ยแนะนำให้ท่านผู้ชมให้ปรับสักประมาณให้มันรถมันล้อหน้ามันสูงกว่าล้อหลังไว้ให้ประมาณแบบเนี้ยประมาณแบบเนี้ย คือมันจะเลี้ยวได้ง่ายแล้วมันจะเลี้ยวได้เร็วนะครับโอเคครับท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นส่วนของสปริงนะครับท่านผู้ชมรายละเอียดของสปริงนี่ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็โช้คด้านหน้าเนี่ยให้ปรับแข็งๆไว้สักประมาณ 80-90 นะครับผมถามว่าทำไมถึงปรับ 80-90 นั่นก็เพราะว่าถ้าเราปรับไว้ต่ำเกินไปมันจะทำให้รถเราเลี้ยวช้าแล้วก็เวลาแบบ ตกหลุมทีนี่คือแบบถ้าปรับแข็งๆไว้นะคือตกหลุมทีนี่แบบโอ้โหรถนี่กระเด็นนะครับแนะนำให้ปรับสัก 70-80 นะครับท่านผู้ชมมันกำลังพอดีเลยนะโอเคต่อไปเป็น sway bar เหล็กกันโคลง อันนี้ผมขอข้ามได้ไหมคือผมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ะท่านผู้ชมคือเวลาที่ผมปรับรถหรือว่าจูนรถทีไรเนี่ยผมจะปรับลงไว้ศูนย์ตลอดเลยนะ จริงๆแล้วมันก็มีคำอธิบายรายละเอียดไว้อยู่นะเนี่ย sway bar ที่แข็งขึ้นจะลดความเอียงและปรับปรุงบังคับการเลี้ยวและป้องกันไม่ให้รถแกว่งระหว่างเคลื่อนตัว ประมาณว่าถ้ายิ่งปรับเยอะรถเนี่ยมันจะเสถียรมากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ผมแบบ คือผมจูนรถมาหลายคันแล้วแต่ผมแบบปรับไว้ศูนย์ตลอดมันก็ไม่ค่อยเห็นผลอะไรนะ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันปรับไว้สักศูนย์ก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะครับถ้าใครแบบอยากจะปรับก็ปรับไปเลยครับผมอันนี้ผมไม่รู้ผมขอข้ามแล้วกันโอเคท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นค่า toe ของล้อครับค่า toe ของล้อคืออะไรครับ นี่ครับผมเราลองปรับเลื่อนดูครับผมค่า toe ของล้อเนี่ยคือเวลาเราแบบก็คือถ้าเราปรับไว้เยอะเนี่ยรถเราอะเวลาออกตัวเนี่ยรถเราจะนิ่งนะครับผมแต่มันจะเสียในการเลี้ยวนะถ้ายิ่งเราปรับเยอะรถเราจะเลี้ยวได้น้อยน้อยลง ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ซึ่งมันมีผลต่อการ drift ไหมมีแน่นอนนะผมเพราะว่ารถเนี่ยเวลา drift เราต้องเลี้ยวให้องศาเยอะๆใช่ไหมท่านผู้ชมเราถึงจะ drift ได้เอาจริงๆผมแนะนำให้ท่านผู้ชมปรับค่า toe ต่ำๆไว้นะครับท่านผู้ชมปรับสัก-1ไปเลยหรือว่าจะเอาสัก 40 50 อะไรก็ได้ประมาณนี้ครับผมกำลังดีเลยนะโอเคท่านผู้ชมต่อไปเป็นมุม camber ล้อ มุม camber ล้อมุม camber ล้อคืออะไรครับผมนะ ก็คือ ถ้าเราปรับให้มัน-10เลยไหม ถ้าเราปรับให้มัน-10เนี่ยคือเวลาเรา drift เนี่ย รถมันจะสไลด์ได้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมฮะมันสไลด์ดียังไงก็คือถ้าเราปรับบวกอย่างนี้ใช่ไหมปกติเนี่ยถ้าเราปรับไว้แบบบวกๆอย่างเงี้ยหน้ายางอ่ะมันจะแบบติดพื้นเลย แล้วเวลาเรา drift อะล้อมันจะเอียงเวลาล้อเอียงแล้วล้อหน้าน่ะมันจะไม่ยึดถนนพอมันไม่ยึดถนนรถเราก็จะลื่นได้ง่าย ถ้าเราปรับเป็น-10อย่างเงี้ยเวลาเรา drift เนี่ยรถมันจะเอียงใช่ไหมแล้วก็ยางหน้าเนี่ยมันจะแบบ balance กับถนนพอดีนะครับแล้วมันจะช่วยให้รถเราเนี่ยยึดกับถนนได้อย่างมั่นคงนั่นเองนะครับให้ปรับ-10ไว้นะครับผมนะเนี่ยคือแบบแทบจะเหมือนกันเกือบทุกคันเลยนะท่านผู้ชมลองจูนเล่นๆดูนะครับแต่มุม camber ล้อเนี่ยให้ปรับ-10ไว้ทุกคันเลยนะท่านผู้ชมมันจะดีมากๆเลยนะต่อไปเป็นส่วนของล้อนะครับล้อนี่คืออะไรครับผม ล้อนี่คือเวลา เรา drift เราตอนจังหวะที่เรา drift แล้วเราดึงเบรกมือนะครับถ้าเราปรับไว้ลบอย่างเงี้ยเวลาเราดึงเบรกมือเนี่ยยางหน้ามันจะยึดตัวรถไว้ ทำให้รถเราเนี่ยมันจะ ไม่สไลด์ไปด้านข้างนะ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันเนี่ยสมมุติถ้าผมปรับไว้นี่นะ 0.0 เลยอ่ะ ผมจะทำให้ดูเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็นภาพ เนี่ยเวลาเราดึงเบรกมือใช่ไหมสมมติผม drift อยู่ผมดึงเบรกมือค้างปุ๊บเนี่ยรถมันจะหักมาอัตโนมัติเลย นะครับเนี่ยรถมันจะหักมาอัตโนมัติเลย ก็คือเวลาเราเข้าโค้งหักศอกเนี่ยถ้าเราปรับไว้ 0.0 อย่างนี้เนี่ยรถเราจะเสียหลักได้ง่ายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมปรับไว้สัก10ไปเลยครับมันจะดีกว่าให้ปรับไว้สัก10นะครับท่านผู้ชมต่อไปเป็นมุมบังคับเลี้ยวมุมบังคับเลี้ยวคืออะไรครับมุมบังคับเลี้ยวนี่แหละครับอันนี้ตัวสำคัญในการจูนรถเลยนะท่านผู้ชมก็คือถ้าเราปรับเยอะใช่ไหมเวลารถเรา drift เนี่ยถ้าเราปรับไว้เยอะๆเนี่ยรถเราเนี่ยจะสะบัดได้ง่ายหมายถึงสะบัดยังไงรถเราจะหมุนได้ง่ายคือมันจะไม่ล็อกล้อหน้าไว้มันจะไม่ล็อกองศาของล้อหน้าไว้ให้พอดีผมถ้าเราปรับเยอะเกินไปเนี่ยคือแบบหักพวงมาลัยทีคือรถหมุนเลยแต่ถ้าเราปรับน้อยๆท่านผู้ชมสังเกตดูที่ล้อถ้าเราปรับน้อยๆเห็นไหม ล้อมันก็จะหักเลี้ยวได้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนี่ไม่ได้หมายถึงบอกว่ามันจะไม่เลี้ยวเลยนะแต่หมายถึงมันจะคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย control รถได้ง่ายขึ้นนั่นเองผมแนะนำท่านผู้ชมให้ปรับไว้สักถ้าเป็นระดับ5นะรถระดับ5ให้ปรับไว้สัก30ถึง40หรือ50ก็ได้สัก50ลงมาอะอย่าให้เกิน50ขึ้นไปนะท่านผู้ชมมันจะดีมากๆเลยปรับไว้สักผมไว้สัก45แล้วกัน ไม่รถคันนี้มันค่อนข้างจะหนักเอาไว้สัก25ลองดูอันนี้ลองดูก่อนแล้วกันโอเคมุมที่แตกต่างของล้อครับผู้ชมต่อไปมุมเป็นมุมที่แตกต่างของล้อมุมที่แตกต่างของล้อนี่ไม่มีอะไรมากผู้ชมปรับไว้สุดเลยปรับไว้สุดเลยนะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันต่อมาข้างล่างนี่ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับไอ้พวกนี้มันค่อนข้างจะแบบลึกซึ้งเหลือเกินนะครับโอเคต่อไปเราไปดูส่วนของโช้คหลังกันบ้างท่านผู้ชมนะโช้คหลังนี่ครับผมแนะนำให้ปรับต่ำๆไว้ ให้ปรับต่ำกว่าล้อหน้าไว้นะครับ ขนาดสปริงเนี่ยให้ปรับไว้สักประมาณ11นะครับผมถามว่าทำไมต้องปรับให้ต่ำกว่าล้อหน้าเพราะว่าผมไม่รู้ดิความรู้สึกของผมว่าปรับหลังๆให้ต่ำไว้เนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยเลี้ยวได้ง่ายขึ้นเลี้ยวได้ดีขึ้น นะครับแล้วมันจะทำให้รถของเราเนี่ยวิ่งได้เสถียรมากขึ้นในจังหวะที่เวลาเรา drift เนี่ยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะไม่เกี่ยวกับใครที่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะส่วนของสปริงเนี่ยให้ปรับ ไว้น้อยๆนะครับปรับไว้สักแบบเกือบสุดเลยลดลงเกือบสุดเลยแล้วปรับขึ้นอีกสักเหลือไว้ประมาณ40ประมาณนี้แล้วก็โช้คหลังให้ปรับประมาณนี้ผมประมาณนี้ขนาดสปริงก็ปรับประมาณนี้ให้ต่ำกว่าล้อหน้าไว้สปริงหลังให้ต่ำกว่าสปริงหน้าไว้นะครับผมแนะนำเลย แล้วก็ sway bar เหมือนเดิมว่าผมไม่ต้องไปยุ่งกับมัน <laughs> -0ไว้เลยต่อไปเป็นค่า toe ของล้อค่า toe ของล้อนี่ก็เหมือนล้อหน้าเลยครับผมแต่ผมแนะนำให้ปรับเป็น บวกนะครับผมเป็นบวกขึ้นไปนะไม่ต้องเป็นปรับลบนะ เอาปรับบวกสัก50ครับประมาณนี้ต่อไปเป็นมุม camber ล้อนะครับมุม camber ล้อแนะนำให้ปรับอย่าให้ปรับเอียงนะครับล้อหลังเนี่ยแนะนำว่าอย่าให้ปรับเอียงอย่างเงี้ยไม่ดีครับเวลาเรา drift เนี่ยรถเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกาะถนนเวลาเราเข้าโค้งแบบโค้งหักศอกเงี้ยรถมันจะแบบลื่นลื่นไปเลยคือมันไม่เกาะถนนเลยแนะนำให้ปรับให้มันล้อยางหน้าเนี่ยมัน balance กับถนนพอดีอย่างนี้ครับผมอย่างนี้ให้ปรับให้มันตรงๆอ่ะท่านผู้ชมลองเล็งดูดีๆ ให้มันตรงๆแบบนี้ครับผมนะ อย่างนี้ครับผมประมาณนี้ส่วนด้านล่างนี่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมต่อไปเป็นส่วนของล้อหน้านะครับล้อหน้าเนี่ยขนาดยางมันขึ้นอยู่กับรถแต่ละคันด้วยนะผมรถว่ารถแต่ละคันเนี่ยรถมันไม่เหมือนกันนะครับผมนะบางคันก็ปรับได้19บางคันก็ปรับได้20บางคันก็ได้21แต่ผมแนะนำให้ปรับใหญ่ๆไว้นะครับผมนะรถเราเนี่ยจะได้แบบมีแรงแบบวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับแนะนำให้ปรับสักสุดไปเลยครับผมนะ แต่สำหรับผมแล้วยางหน้าผมว่าไม่จำเป็นต้องปรับใหญ่อะไรขนาดนั้นนะผมแนะนำให้ปรับไว้สักประมาณ19ถึง20ประมาณนี้ครับผมโอเคต่อไปเป็นความกว้างของโปรไฟล์ความกว้างของโปรไฟล์คืออะไรครับผมนั่นก็คือขนาด หน้ายางนั่นเองนะครับผมเนี่ยผู้ชมสังเกตดูดีๆนะสังเกตดูหน้ายางดีๆนะถ้าผมปรับเนี่ยปรับลดลงยางมันก็จะเล็กนิดเดียวเหมือนยางมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนั้นเลย <laughs> เนี่ยมันเล็กนิดเดียวจริงๆ แนะนำให้ปรับขึ้นแบบสุดเลยนะปรับขึ้นสุดเลยนะผู้ชมมันจะช่วยให้เราเนี่ยเกาะถนนได้ดีขึ้นในจังหวะนี้ แต่แนะนำล้อหน้าอย่าปรับสุด ปรับสุดไม่ดีหรอกนะครับผมนะให้เราปรับไว้สักประมาณนี้ครับผมประมาณ172 175อะไรประมาณนี้โอเคครับคุณผู้ชม ต่อไปเป็นส่วนของความดันอากาศนั่นก็คือลมยางเอง ลมยางนี่ผมแนะนำนะครับแนะนำเลยให้ปรับต่ำกว่าล้อหลังไว้ให้ปรับไว้สักประมาณ140ถึง150เพราะว่าเวลาเราเลี้ยวรถเราจะเลี้ยวได้ง่ายขึ้น ในจังหวะที่เราวิ่งเร็วๆอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราปรับไว้เยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมสักเนี่ยประมาณ200 300เนี่ยคือรถเราเลี้ยวแบบแทบไม่ไปเลยเพราะว่าล้อมันลอยอยู่ล้อมันจะลอยแล้วมันจะเลี้ยวแบบ เลี้ยวค่อนข้างยากนะครับ แนะนำให้ปรับต่ำๆนะครับท่านผู้ชมนี่สักของผมนะผมจะปรับไว้สักประมาณ140 150อะไรประมาณนี้ครับผมให้ยางหน้าให้ลมยางหน้าเนี่ยน้อยกว่าลมยางหลังเสมอนะครับสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมจูนอย่างนี้แล้วผมก็ เล่นเป็นสไตล์ของผม นะครับต่อไปเป็นส่วนของโปรไฟล์โปรไฟล์นี่คืออะไรนี่คือขนาดความหนาของยางท่านผู้ชมดูดิ ปรับเยอะมันก็แบบยางหนาเลยนะครับผมแล้วถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงถ้าปรับเยอะนะครับผมรถเราจะเกาะถนนแม่งเกาะชิบหายผมคือ drift ไม่ไปเลยรถแม่งจะคว่ำอย่างเดียว ผมแนะนำเลยนะให้ปรับแบบล้อหน้านะให้ปรับเล็กๆไว้ผมสักประมาณนี้ครับ30 35อะไรประมาณนี้ผมไม่ต้องปรับไปปรับใหญ่อะไรมากมายผมเพราะว่าล้อหน้าเนี่ยมันเอาไว้แค่ยึดถนนเฉยๆถ้าปรับเยอะเกินไปมันยึดถนนเกินไปรถเราจะ drift ไม่ได้ไม่ค่อยจะดีนะครับผมแนะนำให้ปรับต่ำๆไว้โอเคต่อไปเราไปดูส่วนของล้อหลังกันบ้างครับผมว่าเราควรจะปรับยังไงล้อหลังเนี่ย ขนาดยางเนี่ย ขนาดล้อเนี่ยผมแนะนำให้ปรับใหญ่ที่สุดเลยผมใหญ่ได้แค่ไหนปรับไปเลยครับ แล้วก็ความกว้างของโปรไฟล์ก็ปรับให้สุดเหมือนกันครับผมนะเพื่อที่รถเนี่ยจะได้มีแรงแบบออกตัวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแต่ถ้าเราปรับน้อยอย่างนี้ใช่ไหม ถามว่ามันเท่ไหมมันเท่นะแต่รถเราเนี่ยมันจะออกตัวได้ช้าออกตัวได้ช้าแล้วก็ในจังหวะที่เรากำลัง drift ด้วยความเร็วสูงเนี่ยรถเราจะไม่ค่อยเกาะถนนครับคือมันจะสไลด์แบบ สไลด์ออกถนนไปเลย มันไม่ค่อยเกาะถนนแนะนำให้ปรับใหญ่ๆไว้นะสำหรับล้อหลังเอาสุดไปเลยครับนี่ครับผมล้อเนี่ยมันจะแบบใหญ่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างงี้ผมมันทำให้เราออกตัวได้เร็วขึ้นโอเคเราต่อไปเราไปดูส่วนของยางหลังก่อนนะครับยางหลังขนาดลมยางหลังขนาดลมยางหลังเนี่ยผมแนะนำให้ปรับเยอะกว่าล้อหน้าอย่างที่ผมได้พูดไป ให้ปรับไว้สัก290ถึง300ไปอะไรประมาณนี้มันก็ขึ้นอยู่กับรถแต่ละคันด้วยผมว่ารถแต่ละคันเนี่ยน้ำหนักมันไม่เท่ากันนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะผมจะปรับไว้สัก300 310อะไรประมาณนี้ ส่วนโปรไฟล์ก็ปรับให้ใหญ่กว่าล้อหน้าไว้นะผมสัก35หรือว่า40ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะผมถ้าชอบอยากให้มันออกตัวเร็วก็40ไปเลย แต่มันจะไปเสียตรงจังหวะที่เรา drift นะผมล้อเนี่ยมันจะยึดถนนเกินไปจะทำให้รถเรานะ drift แบบสไลด์ได้นิดเดียวอะไรประมาณนั้นผมแนะนำให้ปรับสัก35พอแล้วนะครับท่านผู้ชมต่อไปเครื่องยนต์ อันนี้บางคนก็ยังไม่รู้นะครับผมว่าถ้าเราอัปเกรดรถมาแล้วเนี่ยอัปเกรดให้มันเต็มแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะยังไม่เปิดให้เราสุดนะเราต้องมาเปิดเองตรงนี้ครับผมนะ เนี่ยเห็นไหมเราต้องมาเปิดให้มันสุดแล้วมันจะเพิ่มแรงม้าให้เรานะต่อไปเป็นส่วนระบบของเกียร์นะครับท่านผู้ชมนะ <coughs> ผมจะขอข้ามไอ้ด้านบนนะครับด้านบนสุดเลยนะเพราะว่าผมยังไม่รู้จริงๆว่าถ้าปรับแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไร <coughs> จริงๆแล้วมันก็มีคำอธิบายอยู่นะแต่ผมยังไม่รู้รายละเอียดอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นเราไปดูของอัตราทดเกียร์กันดีกว่าอัตราทดเกียร์นี่ก็คือถ้าเราปรับต่ำ รถเราเนี่ยรอบมันจะขึ้นช้าแต่ถ้าปรับสูงรอบจะขึ้นเร็วนะครับ ผมแนะนำนะสำหรับแบบสาย drift แบบ drift เก็บคะแนนนะให้ปรับสัก 3.9 ถึง 4.0 ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปเป็นส่วนของเกียร์1นะครับเกียร์1นะผมให้ปรับ ดูเลขดีๆนะครับดูเลขดีๆให้ปรับต่ำกว่า อัตราทดเกียร์ไว้นะผมให้ปรับไว้สัก 3.0 อ่ะประมาณนี้ต่อไปเกียร์2ก็ไล่ลงมาทีละ20ก็ได้นะครับผมนี่ สมมติเกียร์1จะอยู่ที่ 3.0 เกียร์2ก็ต้องเป็น 2.80 เกียร์3ก็ต้องเป็น 2.50 ได้หรือเปล่าไม่ได้วะ <coughs> เกียร์2ปรับไว้สัก 2.0 แล้วผมลองวิ่งดูก่อนท่านผู้ชม คือรถแต่ละคันน่ะมันไม่เหมือนกัน โอ้โหผมต้องปรับลงหลายอย่างเลยว่า <laughs> เกียร์2ให้ปรับลงสัก 2.5 แล้วกัน 2.5 ผมว่ามันยังไม่ได้วะ เดี๋ยวเอาเกียร์1ลงไหมเอาเกียร์1สัก1 2.6 เกียร์2 2.4 เกียร์3เอาสัก 2.0 เกียร์4 1.8 เกียร์5นี่ครับผมไล่นับกันให้ห่างกันสัก10 20นะครับผม อ่ะประมาณนี้ เกียร์6ก็สัก อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่ามันจะ balance กันไหม อันนี้รอบก็ยังเร็วไปเร็วไป ต้องเอาลงอีก เอาเกียร์5เอาไว้สัก ไม่ใช่เกียร์5เกียร์6เอาไว้สัก 1.0 เกียร์5เอาไว้สัก 1.25 เกียร์4เอาไว้สัก 1.4 เกียร์3เอาไว้สัก 1.6 เกียร์2ล่ะเกียร์2เอาลงอีกเหลือสัก2อ่ะไหนลองดูดิ กำลังดีกำลังดี กำลังดีท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหแบบดีดีมาก ดูคะแนนแบบเป็นสีแดงเลยนะ นี่ถ้าคะแนนเป็นสีแดงตลอดอย่างเงี้ยคือแบบ รถวิ่ง drift ได้ดีนะครับ ดูดิ โอ้โหท่านผู้ชมดูคะแนนเป็นสีแดงเลยนะ โอ้โห ก็จะมีประมาณนี้คุณผู้ชมท่านผู้ชมก็ลองไปฝึกดูนะครับฝึกแบบค่อยๆสลับปรับเปลี่ยนกันแต่แนะนำว่ายิ่งเกียร์สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งให้ปรับต่ำกว่าเกียร์ก่อนๆสมมติเกียร์5ให้ปรับไว้สัก 1.25 เนี่ยเห็นไหมที่ผมทำไว้อยู่เนี่ยเกียร์6ก็ต้องปรับไว้ที่ 1.0 หรือว่า 1.10 ก็ได้อันนี้แล้วแต่รอบของรถด้วยนะครับผมนะคือมันค่อนข้างจะลึกซึ้งสักนิดนึงอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองไปฝึกจูนกันดูนะครับท่านผู้ชมโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมต่อไปเลยในส่วนของเบรกนะครับผมไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับต่อไปข้ามไปส่วนของทั่วไปครับทั่วไปคืออะไรครับผมล้อยืดนั่นเองครับผมล้อยืดนี่เราควรจะปรับดีไหมบางคนก็ยังไม่รู้นะครับผมแนะนำเลยครับผมว่าอย่าปรับอย่างนี้ครับอย่าปรับให้ล้อมันโผล่ออกมาอย่างนี้ ถามว่าทำไมถึงไม่แนะนำให้ล้อมันปรับออกโผล่มาเอามาอย่างนี้ก็เพราะว่ารถเนี่ยมันจะแบบว่าเกาะถนนเกินไปนะผมนะเพราะว่ามันขนาดแบบมันกว้างกว่าตัวรถอ่ะส่วนมากคนที่ปรับล้อยืดอย่างเงี้ยเขาเอาไว้แบบแข่งพวก drag กันท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ ท่านผู้ชมลองไปสังเกตรถ drift กับรถ drag นะ รถ drag อ่ะเขาจะปรับให้อย่างนี้ให้ปรับล้อยืดแต่รถ drift อ่ะเขาจะปรับให้พอดีกับตัวรถนะผม นะครับเพื่อที่รถเนี่ยจะสไลด์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับนะผมก็ขอบอกท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับ ปรับไว้ให้มันพอดีกับตัวรถนะผมจะดีกว่าอย่าไปปรับให้มันยืดแบบโอเวอร์เกินนะครับรถมันจะ drift ได้ไม่ดีเลยนะครับไอ้พวกข้างล่างนี่มวลเมินศูนย์กลางอะไรนี่ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันอันสุดท้ายนี่ปรับขึ้นสุดเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมมันจะช่วยรถให้รถเราเนี่ยวิ่งได้แบบมีประสิทธิภาพหรือว่าสมรรถนะดียิ่งขึ้นนะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรการจูนมั่วๆของผมเองนะครับ <laughs> คงไม่มีใครเอาไปใช้หรอกนะครับผมนะผมก็อธิบายมั่วๆไปงั้นแหละ คือผมก็ไม่ได้จูนรถเก่งอะไร นะอันนี้วิ่งให้ดูสักนิดนึง นี่โอ้โหแบบเลี้ยวง่ายมากๆดูดิยึดถนนดีด้วยเห็นไหม โอ้โหหลุดโค้งโคตรยากท่านผู้ชมดูดิ ถ้าเกียร์อืดไปก็ลงเกียร์ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ drift ดีไหมโอ้โหโอ้โห drift ดีเกิน เห็นไหมจูนมั่วๆนะเนี่ยขนาดผมจูนมั่วๆนะเนี่ย โอ้โห drift ดีกว่าเซตจูนที่ผมแจกท่านผู้ชมไปอีก <laughs> ก็ว่าไปอีก โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับรายละเอียดการจูนนะครับผมถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาตอบให้นะครับก็คลิปนี้ผมอาจจะทำออกมาได้ไม่ดีหรอกนะครับผมนะแต่ผมเนี่ย พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วนะครับผมโอเคครับผู้ชมใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ผมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้ผมขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ